สวัสดีนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เรา มีรถนะฮะ สองเพลา เกียร์กลางนะครับคันนี้เป็นหกหกหนึ่งศูนย์เกียร์กลาง ตัวแท้ตัวเต็มฮะรถตรงรุ่นนะครับผม มานำเสนอหนึ่งคันนะครับเป็นรถที่ทางร้านเราเช็คสภาพใหม่ นะครับ สำหรับคันนี้นี่เป็นรุ่นสาม ปั๊มแถวไอดีโตหัวฉีดเตี้ย เกียร์กลาง เอฟ เอ ครับคันนี้ สภาพรถสวยๆแบบตามรูปนี้เลยครับผม เอกสาร อินวอย พร้อมจดเล่มนะครับ อินวอย พร้อมจดเล่มนะครับไม่ใช่ใบซื้อขายนะฮะ อินวอย ก็คือสามารถขึ้นเล่มทะเบียนได้ ที่ไหนก็ได้ครับทั่วประเทศนะครับ แต่ทางร้านเราจะจดให้เลยฮะเป็นชื่อผู้ซื้อให้เลยครับสำหรับเอกสารเล่มทะเบียน เป็นเล่มทะเบียนให้เลยนะครับผมอาจจะใช้เวลาประมาณสิบห้าวัน นับจากวัน รับรถนะครับก็จะจดทะเบียนให้เสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับอุปกรณ์ติดรถคันนี้จะเป็นดันหน้าของ ซี เอ็ม ที นะครับใบดันใหม่ๆแบบนี้เลย หางสาม หางบุกเบิกสามจาน สภาพตามรูปนี้ครับยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะฮะ ปั๊มเชื้อเพลิงเช็คใหม่เครื่องยนต์นี่เช็คใหม่ เกียร์เฟืองท้ายเช็คใหม่ปั๊มขาวใหม่นะครับสำหรับคันนี้ ปั๊มขาวใหม่เลย สำหรับระบบ พี โอ นั้นทำงานได้ปกตินะครับทางร้านเราเช็คให้เรียบร้อยแล้ว นะครับผมฝาไฮสวยไม่มีแตกมีรัดตรงไหนนะครับ สินล้อนี่ใหม่หมดทั้งสองข้างนะฮะ ระบบเข้าออกสองเพลาสำหรับรถคันนี้นี่ ดัดแปลงแล้วนะครับเป็นตัวโยกแล้วดึงขึ้นดึงลงแล้วนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวจะติดเครื่องวิ่งให้ดูนะครับคันนี้ นี่ครับผม รถคันนี้นี่เราทดสอบ แล้วนะครับผม ปกปกติทุกอย่างนะครับวิ่งทางถนนเงียบดีนะฮะระบบเข้าออกสองเพลานี่ ได้เลยครับปลดได้เข้าได้ปกติทุกอย่างนะครับผม สำหรับท่านใดสนใจรถหกหกหนึ่งศูนย์ สองเพลาคานหน้าคาราโลเกียร์กลาง เช็คสภาพใหม่จากทางร้านเรานะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับผม คันนี้ขาย หกแสนเก้าหมื่น บาท จัดส่งฟรีครับผมประกันคุณภาพสามสิบวันครับ ดูนะฮะเครื่องนิ่มๆครับผมคันนี้ไม่เกาะเทอร์โบนะฮะเป็นเครื่องเดิมๆครับ นะครับเครื่องเดิมๆครับผม เกียร์ทุกเกียร์ดีนะครับไม่ดีดไม่เด้ง พวงมาลัยเบามากนะครับ ไฮดรอลิกดีแน่นอนครับเพราะปั๊มใหม่นะครับ สำหรับคันนี้นี่เป็นแพ็ควาล์วของเชียงกงนะครับผมแพ็ควาล์วเชียงกงเก่านอกนะฮะ เนื่องจากแพ็ควาล์วของใหม่หมดนะครับเราคันคันนี้เราจึงใส่แพ็ควาล์วของเชียงกงเห็นไหมครับเสียง ไม่มีสะดุดนะครับ ดูระบบไฮดรอลิกนะฮะขึ้นลง นะครับสวยๆแบบนี้ครับขาย หกแสนเก้าหมื่น บาท จัดส่งฟรีครับ จัดส่งฟรีนะครับผมทั่วประเทศครับ อุปกรณ์ติดรถตามภาพนี้เลยนะครับผม ถ้ามาตรการจานสามก็ เปลี่ยนเป็นจานเจ็ดได้ครับ ปั๊มเฮดอดีโตหัวฉีดเตี้ยนะครับ รุ่นสามตัวแท้ครับเอกสารอินวอย ราคานี้เราจดทะเบียนให้เลยนะครับ นี่นะครับผม ยางหน้าใหม่ ยางหลังใหม่ใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับระบบสายไฟทำใหม่ ระบบสีทำใหม่หมดนะครับ นี่ฮะไฟใหม่ นะครับทั้งหมดนะฮะ ก็เบาะใหม่ เบาะใหม่ด้วยนะครับ นี่นะฮะเกียร์กลางแปดคูณสอง เดี๋ยวพาชมฝั่งนู้นนะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับมาชมรถได้ที่ อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับผมเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์ ครับ ตัวฮะ ขอให้สวยๆครับ ครับผมเกียร์กลาง เอฟ เอ ครับ แพ็กวาล์ว นี่ครับ นี่ครับผมปั๊มเฮดอดีโต ท่อดีโตนะครับหัวฉีดเตี้ย นี่ครับ ท่อดีโตถ้าตัวแท้ต้องหัวฉีดเตี้ยด้วยนะครับ นี่นะฮะ ระบบความลงความร้อนเดินให้เรียบร้อยครับ มีเกียร์ความร้อนให้ตรงนี้ครับ ถ้าต้องการรูปเพิ่มเติมนะครับสามารถแอดไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์ นะครับต้องการรูปตรงไหนจะดูตรงไหนเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะส่งให้ทางไลน์ได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์ นะครับ เบอร์ไลน์นะครับผมเบอร์ไลน์และเบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ จะว่าจะเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณสำหรับการ ติดตามรับชมครับผม ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ